ร้อยเก้าสิบสอง อ้าวเคมาวายมาประทัดมาสิบมาฉาบมาโอ้โหฉาบทั้งแถบภาคไม่ทันแล้วครับผม Q Q Q A ด้วย Q มาช่องแรกหน่อย Q มาเออ K มาสิบมาภาคมั่วแล้วมันประทัดโอ้โหโอ้โห มั่วตัวอุตรุดไม่มีหวังเลย โอเคครับผมโอ้โห เน็ตเน็ตเลยอะสองห้าสอง
โจรสล็อตไป คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่นให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำไป
เอาละครับผมก็อยู่กับผมหลามแดงโจรสล็อตอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับซีรีส์ตรุษจีนของเรานะครับมีทั้งหมด แปด อี พี นะครับตอนแรกว่าจะทำสิบแต่ว่าไม่ทันแล้ว <laughs> ตอนนี้เหลือวันตรุษจีนแล้วนะครับผมวันนี้ก็คือวันไหว้แล้วแล้วก็พรุ่งนี้วันที่สิบสองถูกไหมเออก็เป็นวันเที่ยวเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับถ้าไปดู อี พี แรกเลยเนี่ย ผมจะเริ่มต้นที่ทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมตอนนี้ผมปั้นมาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย แล้ว อ่าโอเคครับผม เริ่มซื้อกันเลยครับผม จัดไป ตรุษจีนตรุษจีนดูซิผมจะได้อั่งเปาเท่าไหร่นะครับผมมาเลยครับเริ่มที่แปดคูณแปด บึ๊บเล่นไป ตั้งเป้าก่อนเอาเท่าไหร่ดีเบรก สวย เอาสิบสองคูณสิบสองก่อนละกันแบบเบาๆเบาๆเบรกสวย อืม เบรกสวย ไป อุ้ยโอ้โหแหก แหกกลางเลนเลย อ่ะไม่เป็นไร บึบ บึบ มา ไม่มีแถมเลย แถมหน่อย ไม่แถมนะ โอเคไม่มีแถมครับแปดคูณแปด เอาอะไรก่อนดีเอาข้างบนไป เท่าไหร่ดีสิบสองแล้วกันสิบสองคูณสิบสองสวย สิบแปดเลยไหมเลขสวย เบรกเออ เบรกสวยเอาข้างบนบ้าง เบรกโอ้ยตัวเก่ง <laughs> ตัวเก่ง อืมอืมสวย เอาข้างล่างบ้าง สิบแปดคูณสิบแปดไหมเบรก โอเคสิบแปดคูณสิบแปดแล้วกัน อย่าแหกนะสวย เกือบแล้วเกือบแล้ว อ่ะกดไป แล้วก็ข้างล่างสิบแปดอีก ปึ๊บ อุ้ยเกือบ ไปสิบแปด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 สวยอ่าเริ่มเล่นครับผม ดูที่แปะจะแจกผมเท่าไหร่ปีนี้อั่งเปา ไปแล้วหนึ่ง บึบไม่มีอุตส่าห์มีวายนะเมื่อกี้ไม่มีซอง อ้าว แปะ แปะ แปะอย่าหายดิเฮ้ย อ้าวประทัดมาครับสี่ตัว ฉาบมา มีอะไรอีกไหมไม่มี เบาๆเบาๆ ร้อยสี่สิบสี่ โอเค ไปกันต่อเนื่องครับผม เงียบ เฮ้ยสิบแปดคูณสิบแปดนะเฮ้ย เหลือเก้าทีมันอาจจะมารอบสุดท้ายก็ได้ หก เงียบ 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 เขาจุดประทัดกันบึ้มอ้าวเคมา มีอะไรไหมอีกไหมไม่อ๋อนึกว่าจะเหงาซองมา ก็เหงาอยู่ดี เหลืออีกสามทีอ่ะขอเท่าทุนหน่อยอ่ะ ขอเท่าทุนหน่อยขอเท่าทุน อ่ะสวย คิว อ้าวประทัดเจมาไหมเจมาครับผมสวย เค เคช่องแรก เคช่องแรก เคสวย มีมี เอ มาด้วยเมื่อกี้เอ้ยตึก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  scatter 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 ไม่มี โอเคครับผมก็ สามร้อยสี่สิบสองนะครับรวมๆตอนนี้ห้าร้อยห้าสิบแปด เหลืออีกสองรอบที่เราจะได้หมุนกัน จบครับ จบได้ ทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบแปดโอเคได้อยู่นะ ไป ต่อเนื่อง ใครยังไม่ได้ดู อี พี อี พี แรกนะ กดกลับไปดูเลย อ่าแปดคูณแปดตามสูตร สวย สวยครับ สวย อ่าเกือบแล้วเหมือนกัน สิบหก สิบหกก็ต้องมียี่สิบดิ สิบหกก็ต้องมียี่สิบ ยี่สิบไป แหลม คูณสิบไปคูณสิบคูณสิบขอขอหน่อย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  โอ้ย แหกกลางเลนอีกแล้ว นี่ไงความโลภมันเป็นอย่างนี้ เปิดใช้งานโหมดเทอร์โบไปครับ แปดคูณแปด จริงๆผมชอบสุดอะยี่สิบคูณแปด เพราะอะไรนักเหรอ เพราะว่าเมื่อเราไปถึงยี่สิบแล้วเนี่ยเมื่อเรามาถึงแบบสักสิบหกแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะไปถึงยี่สิบอ่ะมันง่ายมาก มันง่ายมาก ขึ้นสิบหกให้ได้ ขึ้นสิบหกให้ได้เบรกสวย เนี่ยเรา ไปยี่สิบได้แน่นอน นี่ไง มันไปถึงยี่สิบได้ง่ายมากแล้วเราก็เล่นเลย ยี่สิบคูณแปด อ่า ไปแล้วยี่สิบคูณแปด โบะไม่มีโบะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีอ้าวมีเค เอมาช่องแรก เอ ไม่มา โอเคครับ ไม่มีอีกสิบสามรอบ ไม่มี ไม่อ้าวเจมาฉาบมา อะไรมาอีกอะไรมาอีกไม่มีโอ้ เหมือนจะมีแต่ไม่อ้าวเจมา โอ้โหมึงจะมาอยู่กระจุกอะไรกันช่องแรกนะประทัด เค โอ้โหได้ได้ทั้งแถบภาคไม่ทันอ้าวซอง คอมโบน้อยไปหน่อยนะ เจมาครับได้แน่ๆเห็นจะจะ เนี่ยประทัดแม่งไปกองอยู่ช่องแรก เจสวยเจห้าแถว เค ฉาบมาไหมฉาบมาไหม อ้าวสิบประทัดครับฉาบฉาบไม่มาว่ะ โหยเสียดายเสียดายฉาบ เคมาเจมาครับผม ปลาโอ้โหนานๆจะได้ปลาที อีกสี่รอบขอสักห้าร้อยนะรอบนี้ โอ้โหเคมา สิบสิบช่องแรกอ้าวสวย โอเค ต่อเนื่องต่อเนื่อง อีกสองรอบครับขอสักห้าร้อยได้ไหมแปะรอบเนี้ย อ้าวจอง หมดแล้วรอบสุดท้าย ไม่มีอะไร สามร้อยหกสิบหกเอ้ยเมื่อวานก็ได้สามร้อยหกสิบหก แปดคูณแปด อ่ะหมุนอันนี้สักสิบก่อนแล้วเราเดี๋ยวเราไปหมุนข้างบนแบบ ยาวๆ อ้าวแหก ดัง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  โอเค ไป อ่ะ เบรก อ๋อ อืม สวย เงียบเหงาเลยฮะ มาดิ สิบสองไป แล้วก็ข้างล่างแปด อืม ใครแม่งบีบแต่ดัง อือหือใครบีบแต่ดังเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย อ่ะ มันยังบีบไม่หยุดอีกนะ โอเคเสียงแต่จากข้างนอกดับไปละ สวย อืมเกือบเกือบเกือบแหกกลางเลนอีกเมื่อกี้ พอ สิบสี่ขึ้นสิบหกให้ได้ครับสิบหกให้ได้สิบหกให้ได้สิบหกปั๊บสวย สิบหกขึ้นสิบแปดจะง่ายมากง่ายมากง่ายมาก สิบแปดขึ้นยี่สิบก็จะง่ายไปอีก อ่าเห็นไหม แล้วเราก็เล่นเลยปั๊บ ทำไมผมไม่เล่นข้างล่างต่อเพราะว่ามันเสี่ยงอ่ะ เออไอสีดำๆมันเยอะอ่ะ ผมก็เลยไม่เล่นนะครับ อ้าวเงียบเหงา เงียบเหงา เค อีกสิบห้ารอบ เคมาอีกแล้วเคลูกรัก มาแต่ นึกว่าจะมาแต่เค เจก็มา คิวก็มา โอเค อีกสิบสี่รอบ เคมาอีกแล้วเจมา อุ้ยประทัด เจด้วย เค เคโอ้โห เคไม่มาอ้าว เคได้ข้างบนว่ะ สิบ คิว วาย มา วาย มาประทัดมาหน่อยดิ ไม่มาประทัดไม่มาประทัดมาช่องสาม เค วาย ไม่รู้ <laughs> มาทั้ง K มาทั้ง Y รื่นกันเลยทีเดียวนะ เค วาย อ้าวซองมาว่ะ A มาช่องแรกอ้าว A ไม่มาสิบมาแทน A มาจริงๆด้วย K มาช่องสอง ประทัดมาแทน สวยงามโอเคได้ถอนทุนหน่อย หนึ่งร้อยสิบบาท ไปฮะสิบ เคมา เคไม่มา อีกหกรอบ อ้าว เคมาแล้ว บะโอบะบะอ้าวสิบ ไอ้ไม่ใช่สิบเจ สิบนี่ไงสิบพูดถึงก็มาเลย สามร้อยสี่สิบสอง ไม่มีแบบใหญ่ๆอ่ะโอเค ขอแบบใหญ่ๆอ่ะ แตกใหญ่ๆอ่ะ หนักๆแปะไม่มีมาให้เลยอ่ะอีกรอบหนึ่ง โอเคมาแล้ว เอา เอ มาแล้ว ไม่มี Q Q ทั้งแถบบนเลย งา สี่ร้อยสิบ สวยซาม อืม ต่อเนื่อง แปดคูณแปดว่ะ เบรก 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 เบรกไหม เบรกอุ้ย กลางเลน อือหือ มาไหนๆเราก็ อันนี้เป็น อี พี สุดท้ายของแปะในช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะผมจะจัดหนักสักหน่อย เอาเลขอะไรดีเลขแปดเฮงๆแล้วกันอ่า สี่ร้อยครับผมจัดไป แปดคูณแปดครับอย่าครั้งแรกแหกก็เป็นพอ โอ้ แหกอีกอะ เอาไป แหกเฉยครับเมื่อกี้ แหกกลางเลน เออ อย่าแหกกลางเลนแบบเมื่อกี้อีกก็เป็นพอ สวย เกือบมึงเกือบมึงเกือบแล้วมึง ขึ้นสิบหกให้ได้ขึ้นสิบหกให้ได้ได้แล้ว ขึ้นสิบแปด พอมันเป็นแบบสี่ร้อยแล้วมันลุ้นว่ะ มันไม่เหมือนแบบสองร้อยห้าสิบเมื่อกี้ มันเท่าตัวหนึ่งเลยไง เอาไหมเอาไหมเอานะทีหนึ่งนะ ทีหนึ่งนะ สวย พอ ไป ยี่สิบคูณสิบอืม ผมลงทุนไปเยอะครับ <laughs> ผมลงไปเยอะนะครับ อย่าครับอย่าเงียบหายเลยครับผม สามอ้าวเคมาแถวบนประทัดมาไหมโหประทัดไม่มา ดอกเดียว แม่ ร้อยเก้าสอง อ้าวเคมาวายมาประทัดมาสิบมาฉาบมาโอ้โหฉาบทั้งแถบภาคไม่ทันแล้วครับผมคิวคิวคิวเอด้วยคิวมาช่องแรกหน่อยคิวมาเออเคมาสิบมาภาคมั่วแล้วมันประทัดโอ้โหโอ้โห มั่วตัวอุตรุด มัวตัวอุตรุดดูสิปาบเจ็ดร้อยสิบสองโอ้โหมัวตัวอุตรุดเลยเมื่อกี้ พากไม่ถูกเลยครับผม เค ประทัด ไม่ได้อ้าวประทัดมาคิวมาด้วย เจมาสวย วายกลายเป็นวายกลายเป็นวาย ป๋าป๋า ป๋าวายมาอีก โอ้โห ฉาบมาช่องแรกหน่อย ไม่มี ฉาบมาช่องแรกฉาบมาช่องแรกอือหืออือซื่ออือซ่า โอ้โห อีกสิบสี่รอบนะครับผม แบบเราอูฟูอูฟูสองพันสี่แล้วรวมๆตอนนี้ได้มาพันห้าเม็ดเดียวดอกเนี้ยอย่าเพิ่งหายนะ อย่าเพิ่งหายแบบอย่าเพิ่งอยู่แบบเงาๆอ่ะ ขอเป็นแบบเพย์บอยก่อนเออ ขอแบบซ่าๆมาหน่อยดิแปะอีกเก้าที มาทีเดียวมาทีเดียวจริงๆเหรออ่ะวายมาคิวมาเมื่อกี้ เริ่มเหงาเริ่มเหงา สอง เสียดายฉาบไม่มีช่องช่องสามเมื่อกี้ อีกสี่รอบครับผม เจ เหงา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  อีกรอบเดียว ประทัด คิวมาไหม คิวไม่มา ฉาบ เอ เอไม่มีหวังเลย <laughs> โอเคครับผมโอ้โห เน็ตเน็ตเลยอะสองห้าสองพันห้า แม่ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราได้มา เจ็ดพันสี่ร้อย แล้ว เอาอีกสักไม้หนึ่งนะครับผมดูซิว่า แปะจะให้ไม้สุดท้ายผมเนี่ยเท่าไหร่นะครับผม อ่าเล่นไปคูณสิบ เอาไม้ที่ได้เล่นอย่างเดียวพอนะ อ่าสิบสองไป วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสองแหก โอเคไม่เป็นไร เราได้มาเยอะเราได้มาเยอะ เล่นแปดคูณแปดดูปะล่ะเผื่อจะเฮง เอาไปแปดคูณแปด ประทัดมาดอกแรกเจมาอุ้ยฉาบมาครับผม เจมาด้วย วายด้วย เคได้เคแน่ๆแล้วตอนนี้อ้าวได้ประทัดมาด้วยแถมโอ้ตอนนี้ วายทั้งแถบครับผม โอ้โห วายทั้งแถบไม่ได้ช่วย โอเคแปดร้อยยี่สิบห้า อื้อหือ เจมาครับ มีต่อเนื่องไหมอ้าวต่อเนื่อง เค สองทีเอง คิวมา ฉาบมาช่องแรกหน่อยอ้าวฉาบไม่มาอีกสี่ทีครับ ประทัด มีอะไรให้ลุ้นหน่อยไหม ไม่มี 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 มีไหมอ้าวคิวไอ้เจผมพากไม่ถูก <laughs> ไม่มี เค ครับผม มาหนึ่งพันเอ่อสองร้อยเก้าสิบสี่นะครับแล้วก็เหลือรอบสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง อ้าวไม่มีแล้วหรออ่ะโอเคหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะ นะครับผมผมเริ่มเนี่ยจากวันที่สาม จนวันนี้เนี่ยวันที่สิบเอ็ดนะครับผม จากทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมตอนนี้ได้มา เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับผมก็เท่ากับว่าผมได้มา หกพัน แล้วนะครับผม อื้อหือ อั่งเปาปีนี้ผมจะหยุดที่ หกพัน ดีไหม อืมผมว่ามันก็สมควรแล้วนะพอสมควรแล้วนะครับ หรือว่าจะให้ผมจัดไม้ใหญ่อีกไม้หนึ่งไหนๆก็ได้มาเยอะแล้ว อ่า อ่า เจ็ดนะเลขเจ็ดไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่นะ เลขแปดเหรอเลขเก้าเลขสิบแล้วกันอ่ะ มันจะให้หมุนฟีเจอร์เท่าไหร่ห้าร้อยนะครับผม อืม อยากหมุนกี่ที อ่ะ สักทีไม่แหกนะ สวยครับ สิบสองขึ้นสิบสองนี่แหละอืมสวย ขึ้นสิบสี่ช่วงอันตรายอยู่ครับ เกือบไปแล้ว เก่งตัวรอเลยเมื่อกี้ <laughs> โอเคขึ้นสิบหกได้ก็ต้องขึ้นยี่สิบได้ครับผม โอ้ my god <laughs> my god พอแล้วไหม พอแล้วไหมสำหรับอั่งเปาปีนี้ยังไม่พออีกนิดนึงนะ my god แปดคูณแปดไปครับผม อ่ะเล่นเลย แปดคูณแปด เค มาครับผมสิบมาช่องแรกหน่อยแถมไม่มี ไม่มี อีกห้ารอบเองอ่ะ อีกสี่รอบ อือหือหรือว่าจะจบรอบแบบเงาเงา เงาเงาอ้าวเจมาประทัดมาครับผม มีให้เล่นหน่อยอืมไม่มีลุ้นเลยอ่ะสองร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบนะครับ เค เหงา เอ้า คิว เอ้า มีอะไรไหม ไม่มี เราสุดท้าย อ้าว ได้ เค ครับ J อ้าว J มา J มา ยังไง มี Y อยู่ช่องนี้ด้วย Y ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอเค เออขาดทุนสี่บาทนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับผมก็ จากตอนแรกที่ได้ หกพัน ถูกไหม ตอนนี้ก็เหลือแค่ ห้าพันห้าร้อย นะครับผม เป็นเพราะความโลภของผมเลย โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามซีรีส์ตรุษจีนกันมาอย่างยาวนานนะครับ เอ่อ ตั้งแต่วันที่สามจนวันนี้วันที่สิบเอ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ทั้งหมด แปด วันพอดีกับ แปด อี พี นะครับผม สรุปทุนทั้งหมดเนี่ย สรุปทั้งหมดเลยเนี่ย ผมก็ได้มาประมาณ เอ่อ หกพันห้าร้อย เอ้ยไม่ใช่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ สำหรับแตะเอียปีนี้ที่แปะให้ผมมานะครับผม อืม ต่อไปจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ วาเลนไทน์นะครับ ต่อไปกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับ ก็เดี๋ยวดูซิว่าวาเลนไทน์เนี่ยผมจะมาเล่นเกมอะไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกคนเฮงเฮงเฮงมั่งมีสีสุขนะครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โจรสล็อตไป